มาดูทุเรียนแบบใกล้ๆใต้ต้นเลยครับ ต้นนี้ดกมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า อาจจะมืดหน่อย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ก็จะประมาณนี้ครับ ทางมาเลเซียเขาจะกินทุเรียนแบบสุกหล่นนะครับ ไม่กินทุเรียนแบบห่ามเหมือนบ้านเราที่จะต้องเอาไปบ่มก่อน ต้นนี้ดกมากๆเลยครับ ต้นนี้อยู่ใกล้สระน้ำครับ ต้องทำตาข่ายขึงไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะร่วงลงสระครับ ที่มาเลนี้เขาจะกินทุเรียน สุกหล่นนะครับ ไม่เหมือนบ้านเราที่ ต้องเอาไปบ่มก่อน ไม่รู้เห็นลูกบ้างหรือเปล่าครับ ปีนี้ก็ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงที่จับดอกฝนตก ในสวนมีกล้วยสีม่วงด้วยครับ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก เดี๋ยวผมจะลองซูม อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่เขาใส่ทุเรียนมาจากสวนนะครับ แล้วก็จะมาคัดตรงจุดนี้ ก่อนที่จะส่งไปขายต่อที่ตลาดนะครับ บางส่วนก็จะใส่ตะกร้า พ่วงท้ายรถมอไซค์มาแบบนี้นะครับ ช่วงนี้มาเลเซียเป็นหน้าทุเรียนครับ เยอะมากๆ หลังจากที่พี่เขาคัดแล้วนะครับ ก็จะ มีพ่อค้ามาซื้อไปขายต่ออีกทีนะครับ ข้างหลังก็เป็นวิวภูเขาครับ โบกาฮิล ในมาเลเซียครับ ห่อแพ็คค่อนข้างดีเลย ผมเลือกมูซังคิงไปผลนี้นะครับ หนัก อยู่ 2.3 กิโลนะครับ ก็เป็นราคา 116 ริงครับ โอเค อันนี้เป็นมูซังคิงที่ผมเลือกไปนะครับ เมื่อกี้ชั่งแล้วหนัก 2.3 กิโลครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ให้น้องเขาแกะให้ใส่กล่องนะครับ ราคา 1 กิโลก็อยู่ที่ 50 ริงกิตครับ ดูลีลาการแกะทุเรียนนะครับ ตัดขั้ว แล้วก็เปิดแล้วครับ โอ้ดูสีครับ เหลืองเชียว ซีซี อ๋อโอเค ตอนนี้มาเลเซียต้อง ห่อกลับไปกินที่บ้านนะครับ กินที่ร้านไม่ได้ ก็ มาดูกันครับว่า แกะแล้วจะได้ กี่กิโล โอ้โห 1 กล่องเต็มไปแล้วนะครับ เหลืองน่ากินมาก นี่คือพลูหนึ่งนะครับ หลังจากที่แกะแล้วนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 9 ขีดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ผมก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็กลับไปกินที่บ้าน เสียดายช่วงนี้ยังกินที่สวนไม่ได้ครับ อยู่ในช่วงล็อกดาวน์ที่ มาเลเซียครับ ยังมีมาเรื่อยๆครับ ก็ได้มาแล้วครับมูซานคิงวันนี้เลือกแบบไม่สุกมากครับผม ก็ เนื้อกำลังดีครับผม วันนี้ก็กินที่ ในสวนเลยครับ ล้อมรอบด้วยหุบเขาบรรยากาศดีมากๆครับ อากาศเย็นๆ กับทุเรียน เดี๋ยวมาชิมกันครับ รสชาติที่คุ้นเคยครับผม อร่อยมาก วันนี้ เลือกแบบ ไม่นิ่มครับผม กำลังดี กินในแบบบรรยากาศ เย็นๆ ล้อมรอบด้วยหุบเขาครับ คือวันนี้เลือกแบบไม่เละครับ เนื้อกำลังดี เหมือนคล้ายๆหมอนทองบ้านเราครับวันนี้ ลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง หวานครับ แต่ออกมันๆ วันนี้ รสชาติสไตล์มูซังคิงครับ สีสันสวยงาม อุ้ยล่วง แล้วก็เม็ดตายครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการทุเรียน2กล่องนี้ ในบรรยากาศ ชิลๆแบบนี้ ก่อนกลับบ้านครับ ต้อนรับ EMCO ในประเทศมาเลเซีย ไปไหนไกลไม่ได้ครับช่วงนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ